จัน เตียว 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 เตอ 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 เฮ็ดเตอ เตอ ทำอะไรครับ
ตัวใหม่อันตัวอันนี้ เอาของมาเพื่อน แต่อีหมูที่เอาของ
มี อะไร อะไร มีอะไร มีอะไร เอา คือเหยาะคือแท้นะ เออ บ่เล่นน้ำอีหล่า <laughs> โอ้ย น้องอยากนอนข้างๆ ลูก เขาอยากนอนข้างๆ ก็บ่ให้เขานอนนำ เอาไปเจ้าจะคือวนเขาแท้เดี๋ยวนี้ เขาอยากนอนไกลกัน พาไปผ่ากลางเขาเฮ็ดเตอ แม่ก็พูดว่าปึก
ควายหลอนนี่ก็จะจากหูแทน
สองตัวนี้บ่
มันสิเสื่องยำด้วย
มันก็เสื่องกันอยู่นี่แหละ
ควายมันก็ปลูกแล่นหัวหน้าตะเก่งปลูกหมู่บัด
สองตัวนี้ค่ะแม่
เมื่อยนั่นเลยเลยควาย มันหลายหมู่เนาะ มันบ่คือเก่า บ่เด้ แล่นๆ นำ ฉันบ่ไปเด้อ
อีอันนี้เริ่มคอปลาเข็งออกแล้ว
เห็นแล้วก็
คอเป๋ นี่ เป็นคัน เป็นคันอยู่
ก็
อีเกิ้ง <laughs> คอเป๋ จักหะ
ดอกคูณอะไร
ได้ละคูณพุ่นน่ะ
มาเลยสิ คูณเลย
เกิดมาก็ได้ใส่ เกิดมาก็ได้อันสร้อยคอโลด
หนัก 5 บาทพุ่นผู้ออก
หนัก 5 บาท
ซึ่งเราจะคือบอกมาผูกเอาสัญญาบ่ เขาเห็นมันบอก มันบอกคูณก็เอาอีดอกคูณ
เออ ทางเลย พี่แม่ไปแล้วพุ่น อีน้องใหม่
คูณเอ้ย ดอกคูณ
ดาวไปแม่ทัด ดูเท้าไปแล้วพุ่น
ไปแม่จิบ ก็เจ็บขาไปเลย
เลย ยังไม่เห็นหูตังสองรอบนั้น สู้มันนะอีปากกานะ เร็วๆ อีมันนี่มันได้แม่มันคัก มันได้แม่มันคัก ดีบ่ดีมันสิเป็นบักเทิกใหญ่เซิง คอไปปีเล็บเสียบ
เอาเคาะๆ อีแม่ว่าไปพูด
พระจันทร์มา พระจันทร์ มาเร็ว จันทร์มา เตอปากกา อะไร อะไร คุณนะ ลุๆ ตะเทนี่สอน คุณ เรียกเสียไร หนุ่มสาวชัยภูมิคู่นี่ มามือแรกจอยแข่งแย่ง เดี๋ยวนี้ว่าแม่นช้าง <laughs> ไข่มุก กูคืออยากได้ลูกมึงแท้ไข่มุก เห็นแล้วเหรอ อยากได้ลูกมึงไข่มุก อีแม่ แม่ อยากได้ลูกอีไข่มุกเนาะในทัด ค่อยดอนนี่นะ คือสิคัก คนนะ ตาเทกำลังเก็บลูกๆ ของเขา คน นี่คอกควายก็บ่ทันได้เฮ็ดได้ซ่อมอยู่ โอ้ย พังเบิดละ เด้อ เฮ้ย เด้อ เด้อ พู้น ลาวกินหญ้าอยู่พู้น ไอ้ดื้อ เบิ่งดากโลด นิทัศน์ เบิ่งดาก ข้อยสะออนดากมัน แม่หา เฮาอยากได้ลูกมันเฮ็ดเอาเลยแม่ เฮาละ บ่ เฮาละไปเอาตัวเริ่มมาทับ มันจั่งบ่ใหญ่พอมันกว่ามัน ตัวนี้หะ <laughs> นำกันนี่หะ <laughs> มันก็บ่แม่นแล้ว มันเคาะเดียวกันเฮ้ย ของเอาปานตัวเทิกดิเนาะ ฮะแม่